เดี๋ยวเก็บกลุ่มนี้ให้ดูนะคะ ช่อดอกไม้ของเรา นี่ ไม่อยากใช้มีด เก็บด้วยมือมันกว่า โอ้ย นี่ อีก3ดอก นี่ นี่ค่ะ นี่ มาต่อกันจ้ะ กลุ่มเดิม เพิ่มเติมคือแถวยาวขึ้น อันนี้สวยแล้วไม่ต้องตัด ซูมสิจ๊ะ ซูม ใกล้เต็มแล้วตะกร้าเรา เราเน้นเก็บแต่ดอกใหญ่นะคะ ดอกเล็กๆเราก็เหลือไว้ให้ มันโต เราจะได้เก็บได้กินตลอดทั้งฤดู ได้กลับมาเก็บใหม่นะคะ หรือมีเพื่อนๆมาเก็บเขาก็จะได้กลับไปมั่ง บางคนก็โกยโกยโกยกลับไปมันก็ไม่ไหว ทั้งสกปรกทั้ง ต้องไปทำเยอะแถมเห็ดตายอีก แทนที่จะได้เห็ดสวยๆเนาะ เห็ดอันนี้ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ใครมาก่อนก็ได้ไปก่อนแค่นั้นเอง มันออกเยอะ ออกเยอะออกให้คนเก็บ นี่ ปวดขามาก เพราะว่า ปวดขามาก เพราะว่ามันนั่งอยู่กับที่ เป็นเหน็บค่ะ ขอกระดึบไปอีกหน่อยนึง ระวังอย่าเหยียบเห็ด อย่าล้มเลยนะ ฮึบ โอ้ย มาต่อ วางไว้กลุ่มเดียวกันแล้วค่อยตัด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้า มือเก็บ แต่กล้องไม่จับมือเนี่ย เพราะว่า ตาหลิวเนี่ยมันส่องไปที่ กลุ่มอื่นแล้ว ต้องขอโทษจริงๆ คราวหน้าจะปรับปรุงนะคะ คราวนี้มัน สุดๆจริงๆ มันไม่มองไม่ได้ โอ้ย อันนี้กลุ่มนี้ นี่ช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้ ขอถ่ายรูปหน่อย เชง ขอถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า ถ่ายสิเธอ ถ่าย นี่ แล้วก็วาง อันนี้ ชึม ก็วางไว้ กลับมาตัดขา ตรงนี้ที่ไม่เก็บเพราะว่ามันขึ้นละ โอ้ย ขาสั่น ขาสั่น โอ้ โอ้ยเนาะ นั่งนานก็ไม่ได้ เหน็บกินอีก อีกนิดนึงตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ อีกนิดเดียว โอ้ย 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 กิ่งไม้ กิ่งไม้ เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้เรียกว่า ทรัคคันตาเรล ทรัคคันตาเรล และ ทรัคคันตาเรลคือดอกเดียว ทรัคคันตาเรล ละคือหลายดอกค่ะ มีเลอ มีเลอด้วย มีเลอ มีเลอแปลว่าหลายดอก ภาษานอร์เวย์วันละคำนะคะ อันนี้เห็ดอันนี้จะออกช่วง høst høst ก็คือ autumn autumn ก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เห็ดอันนี้แต่ปีนี้เซอร์ไพรส์ทุกคนมากคือมันมาเร็ว มาเร็วและมาเยอะมาก เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ฝนตกเยอะมาก โอ้ยขอโทษนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเวียนหัวก็เงยหน้าไปเด้อ เวียนหัวก็เงยหน้าหนีกล้องไปนะคะ เพราะว่าเราก็เวียนทางนี้ <laughs> นี่ ไปตัดขากันจ้า หลิวนั่งละ หลิวไม่ไหวละ อยากตัดขาให้ดูจังเลยอะ ทำไงดีอะ เอาขาหนีบได้ไหม แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาให้ดู ตรงนี้ต้องวางกับตะกร้าไป ตะกร้าอยู่หลังกล้องนะคะ ดอกใหญ่สวยมาก ดูสิ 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 เธอนางงาม ไปลงตะกร้า ดูช่อนี้ค่ะ ช่อนี้สวยมาก เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ นี่ ตัดขา เสียงลมก็แรงมาก แต่เราไม่หวั่นค่ะ เราไม่กลัว ขอแค่อย่าฝนตกก็พอ เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยว นี่ เวียนหัวก็ ต้องขออภัยนะคะ ความพยายามเรา ได้เท่านี้จริงๆเพราะว่าขาตั้งกล้องไม่มี กะว่าจะไม่ถ่ายนึกว่ามันไม่เยอะไง สรุปก็เยอะค่ะเต็มป่าค่ะ เยอะจนร้องขอชีวิต ถ้าเก็บหมดนี่โอ้โห ได้เป็น หมายถึงว่าเก็บบริเวณนี้นะน่าจะได้เยอะอะ20 โลอะ มันเยอะจริงๆ เดี๋ยวต้องสปีดนะคะตรงนี้เพราะว่าไม่งั้นคลิปจะยาว ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคจ้ะเดี๋ยวหลิวรีบตัดแล้วก็เราจะได้ย้ายไปกลุ่มใหม่เนาะโอเคค่ะ